บ่คันน้อยๆเนาะ
ตำกับปีกับบ่มีแคบเด้
ปิกอัพปิกอัพนี่บ่เบิดเด้นี่
ตำกับปีกับบ่มีแคบเด้นะ
พี่น้อง มื้อนี้ข่อยมาฝึกตัดหญ้าอยู่ไกลต่างแดน โอ้ยเมียแอแหล่เบิ่ง มาฝึกเลี้ยงงัวเจ้าของเลี้ยงงัวจอยเลยสิมาถามเพิ่นว่าเลี้ยงงัวใดมันค่อยอ้วน เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นเอาหญ้าให้งัว เบิ่งแปลงหญ้าเขาเจ้าเบิ่งแปลงกะอีกสักครู่เฮาสิพาไปเอาหญ้าให้งัว เพิ่นสิเลี้ยงแตกต่างเฮาซ้ำใดเฮามาติดตามชมอย่าลืมเด้อพี่น้องช่อง เกษตรมั่วซั่วเดี๋ยวสักครู่เราไปเอาหญ้าให้งัวกินกัน พี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้หญ้าแล้ว อัน ข่อยก็ มาเบิ่งแปลงหญ้าเขาเจ้าแหม่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่พี่น้องเอ้ยข่อยละสอนยี่สิบห้าไร่ มาถามเบิ่งแล้ว อัน งัวเพิ่นน่ะอยู่ทั่วทีบให้คนไปอันผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็ไป เบิ่ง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 พี่น้องเพิ่นสูบน้ำใส่เพิ่นใส่สายส่ง พุ่นน่ะมีเจ้าห่าน ห่าน <laughs> ห่านมันลงมากินมันเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอยสิน้ำกลห่านเดี๋ยวสักครู่เฮาเอาเอาหญ้าให้งัวกิน มาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ อันนี้งัวเพิ่น งัวเพิ่นบ่ฮู้ว่าจักตัว เนี่ยอยู่ในคอกอันนี้คอกสำหรับกิน กินเฟี้ยงกินหญ้าของเขาเจ้าอย่างเดียว เนี่ย งัวบ่อัน สนเข้าจักตัวพี่น้องคอยกะเงืดไหล อันนี้เพิ่นจะกินหญ้ายามมื้อเช้า ให้กินโอ้ยบ่แม่นให้กินเฟี้ยงยามมื้อเช้า อันนี้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดอัน เขาบ่ให้มันมันโป่งเนี่ย งามบ่ งามบ่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเขาเอง อีเล่หน่อย แต่ละตัวเขามาหาแล้ว ก็บ่ถึงกับว่านี่เด้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวเจ้าหัวหลุนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เอาบ่เอา เบิ่งนี่ตัวนี้กำลังงามเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งงัว ถ่ายกินหญ้า พุ่นน่ะ งัวบ่แม่นหน่อยๆให้กินคาบเดียวคือคาบบ่าย พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งรถมาแล้วรถมาแล้วรถหญ้ามาแล้ว โอ้ยอีหล่ะ แต่ว่างัวเขาเจ้าก็บ่ถึงกับผ่านจอย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาสิถ่ายกินเบิ่งเบิ่งงัวหน่อยงัวหน่อยสามตัวกำลังเป็นตาสร้าง เบิ่ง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 งัวหน่อยสามตัวกำลังเป็นตาสร้างอันนี้ อันนี้ซาโลเล ซาโลเลเลย นี่ซาโลเล ตัวแม่ เบิ่ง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  อันนี้เป็นหยังนี่บามัน เจ้าบามัน งัวเพิ่นงัวทางเพิ่น ผสมตัวละสองร้อยพี่น้อง เนี่ยขนาดซาโลเลกับตัวละสองร้อย บามัน ตัวละสองร้อย เบิ่งงัว งัวฝูงหนึ่ง คอยบ่ได้นับว่าจักตัว เอาเดี๋ยวพี่น้องจักหน่อยเฮามาเบิ่งเพิ่นเอาเอาเอางัวกินหญ้าเบิ่งถ่ายกิน เบิ่งเสียงรถเข้ามาแล้ว มื้อนี้มา ชมงานโดยเฉพาะได้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งงัวป้าดเบิ่งงัวเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงสองผัวเมียพี่น้องเอ้ยข่อยละเงิด เลี้ยงสองผัวเมียถ้าแม่นทางเฮานี่ตีกันตาย <laughs> โอ้ยพูดอะพูดอะ เบิ่ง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 มันจกกิน เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบัด พูดอะ เบิ่งเขากินหญ้า สองผัวเมีย สองผัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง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 พูดอะเบิ่งดากงัวเขาเจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาตัวกินนมก็กิน พูดอะเอา บ้านให้มันกินเลยแหม่ป้า ดขอเบิ่งเงินแม่พูดอะ เบิ่งเขากินแบบบุฟเฟ่ต์พูดอะ แหมกินแบบบุฟเฟ่ต์ห้างเนี่ย เบิ่งพุ่นส้มนี่ก็จบทั้งนี้ กินแบบบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้องเด้อพุ่นอะพุ่นอะโอ้ยงัวแหม่ จักตัวอะไร จักโอ้ยนับหลงอ่ะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักว่าเท่าไหร่ <laughs> เขาสิมาลักเอาจักโต อ้า นับหลง ยี่สิบกว่าตัวได้
สามสิบ
ทั้งหมดยี่สิบหกตัว
ก็เลยสามสิบพอสามสิบแล้วก็ขายตัว
ขายเอาเงินไปยัง
ขายออกเพราะกำลังเจ้าของก็ถึง
เอาเงินไป ไปเรียนอยู่ท้องรอก็ได้ดอก <laughs>
กำลังเจ้าของก็ถึงเอาไว้หลายก็ได้
เอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูกินยาไหม ว่าหน่อยสิได้กินตินี่
เดี๋ยว
โอ้คงดูให้เต็มห้างเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้เพิ่นยัดให้เต็มห้างพุ่นเด้มาทางบ้านเฮานี่แหม่ ย่านแต่แต่อันมันเบิดหญ้า
การที่งานเมื่อกี้
ย่านแต่อันอันนี้เบิ่งเพิ่นใส่ให้มันกินให้เต็มที่ว่าซั่น เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องมาเบิ่งว่ากินยากันสะอ่อนโอเคค่ะ